สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆชาวด้อมส้มนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ตามติดชีวิตพ่อส้ม เพราะว่ามีการไปออกรอบกับคุณสามีนะคะ ไปตีกอล์ฟตีกบ <laughs> ต้องใช้คำว่าตีกบมากกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าตีแบบเล่นๆ ตีแบบสนุกๆ แต่ว่าตีแบบจริงจังเนี่ยไม่ไหวค่ะทุกคน พาร์ 3เนี่ยแอดตีไป7ไม้ก็ไม่ลงหลุมอ่ะ <laughs> จะบอกว่า <coughs> ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ คลิปที่แล้วนะคะก็แซวหยอกพ่อส้มไปตามสไตล์แอดนะคะ ที่เป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับดาราอยู่ๆก็ต้องมาตามติดชีวิตพ่อส้มสาระก็จะน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ขอแซวพ่อในแบบของแอดนะคะ ทุกคนก็เห็นช่อดอกไม้ที่พ่อส่งให้เพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนหม่ามีแอฟทักษอรที่เป็นเพื่อนกันมา 20 ปี ช่อดอกไม้มันก็จะต้องแบบช่อใหญ่หน่อยนะคะ ซึ่งนะคะร้านที่ทำช่อดอกไม้ให้พ่อส้มเขาก็ลงโพสต์ไว้แล้ว แอดไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะเขาก็บอกว่าแบบช่อดอกไม้ช่อเนี้ยเป็นช่อดอกไม้เก่าพ่อส่งให้ตั้งแต่ปี 2021 แล้วโอ้ไม่ใช่นะคะ ช่อใหม่นี่แหละ ซึ่งร้านดอกไม้ร้านนี้พ่อจะแบบว่าใช้บริการประจำเลย แม้กระทั่งช่อดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยนะคะสำหรับวันแม่พ่อก็ใช้บริการร้านนี้เพราะว่าแอดตาม IG ของร้านอยู่นะคะ เป็นช่อดอกไม้ปีนี้แหละไม่ใช่เป็นปีเก่าปีอะไรเลยนะคะทุกคนช่อใหญ่ช่อสวยนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆว่ากันไป โอเคสำหรับพ่อนะคะ Meet and Greet พ่อเพิ่มรอบนะคะทุกคน พ่อเพิ่มรอบให้กับชาว DC นะคะ วันที่ 31 ตุลาคมเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีนะคะ พ่อก็จะไป Meet and Greet ชาวไทยในวอชิงตัน DC นะคะ ทุกคนที่ร้าน Sister ไทยอเล็กซานเดรียใช่ไหม แอดก็ขึ้นให้เพื่อนๆ คิดว่าเพื่อนๆใน DC ก็เห็นแล้วแหละว่าจะไปเจอพ่อจะไปให้กำลังใจพ่อส้มกันได้ที่ไหนนะคะทุกคน โอเค ขอพูดถึงสาระหน่อยทุกคน ตามติดชีวิตพ่อส้มสไตล์แอดนะคะ ขอ recap จุดนี้ดีกว่าทุกคนก็คือเมื่อวานเนี้ยพ่อบอกว่าพ่อได้ไปพบปะสตาร์ทอัพของทางไบโอเทคนะคะ ที่มีชื่อว่ามูริ แล้วที่น่าสนใจก็คือพ่อบอกว่าเขาซื้อไหมนะคะ จากเพชรบูรณ์แล้วก็มาแยกโปรตีนที่บอสตัน แล้วโปรตีนตัวนี้จะใช้ฉีดเคลือบผักผลไม้เพื่อยืดอายุของผลไม้หรือว่าพวกผักนะคะ ออกไปได้ 25% ซึ่งจะดีต่อการแบบขนส่งนะคะ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ซึ่งพ่อก็ พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าจริงๆแล้วภาคตะวันออกเนี่ยอย่างระยองตราดเนี่ยมีผลไม้เยอะมากแต่พอเราไม่มีโปรตีนตัวเนี้ยไปฉีดเคลือบก็ทำให้การขนส่งผลไม้เนี่ยมีอายุสั้นลงแล้วก็มีผลไม้เน่าเสียเยอะแล้วก็ต้องทิ้งไป ทุกคนเดี๋ยวแอดจะมา เล่าให้ฟังนะคะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ถ้ามีผักผลไม้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่กำลังจะหมดอายุแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยขายไม่ได้ลด 50% แล้วก็ยังขายไม่หมด เขามีวิธีกำจัดหรือมีวิธีนำสินค้าเหล่านี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ยังไงไม่ใช่แบบเอาทิ้งเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดจะชวนเพื่อนๆไปฟัง speech พ่อไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ออกจากทาง Harvard Square ครับ มาเมืองชื่อ Charlestown นะครับ Charlestown นี่เป็นเมืองที่ หลายคนคอหนังอาจจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่ เป็นหนังของ Ben Affleck ที่ชื่อว่า The Town น่าจะ
พ่อมีความรู้รอบตัวมากพ่อส้มเนี่ย
2010 ก็ 13 ปีมาแล้ว ถ้าเกิดใครดูหนังนะครับ ก็คือ The Town ในนั้นเนี่ย Ben Affleck ก็คืออยู่ในบอสตันเมืองนั้นชื่อ Charlestown นะครับ ก็คือ Charlestown ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือ Charlestown ก็คือที่เราอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าชื่อเล่นของเมืองเนี่ยชื่อว่าNavy Yard นะครับ Navy Yard Navy ก็คือทหารเรือ Yard ก็คือ Yard พื้นที่ที่ทหารเรือมาก่อน ก็ได้เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ของทหารเรือในสมัยก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Research Facility นะครับ เป็น Incubation Center สำหรับ Startup เอาพื้นที่ของทหารมาเป็นพื้นที่ Startup ทั้งหมดครับ อันนี้ชื่อ 500S ครับ ข้างในเป็นบริษัทที่เราติดต่อมาพบนะครับ เป็นบริษัทชื่อว่าโมริ นะครับโมริเนี่ย นำเข้าไหมจากเพชรบูรณ์ที่เมืองไทยครับ แล้วก็มาสกัดเอามาโปรตีนออกมา เป็นโปรตีนแบบน้ำก็ได้ เป็นโปรตีนแบบผงก็ได้ แล้วเอาไอ้โปรตีนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไปรักษา อายุของสินค้าการเกษตร เช่นผักขม เช่นสตรอเบอรี่ เช่นแอปเปิล
อือหือ
ถ้าเราปล่อยไว้ก็shelf life สั้นใช่ไหมครับ แต่พอฉีดไอ silk protein พวกนี้เข้าไปเนี่ย shelf life จะเพิ่มขึ้นมา 25%ก็ทำให้การขนส่งง่ายขึ้นทำให้ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย ตรงที่ว่าก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้อง เอาสินค้าออกจาก shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ทิ้งกลายเป็น food waste ซึ่งที่กรุงเทพมหานครก็ได้ยินมาว่าจำนวนมากก็เป็นขยะของอาหารที่มาแล้วก็ยังไม่ได้กินใช่ไหมครับ ที่มาลดราคากันวันสองวันสุดท้าย หรือไม่ก็ต้องทิ้งเลย แล้วพอทิ้งเลยปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเลยเอามาทำเป็นปุ๋ยทำมาเป็น liquid fertilizer จากไอ้พวกเศษอาหารที่ ไม่ได้รับการใช้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเปลี่ยนให้เห็นอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆ จากที่เคยเป็น Navy Yard ของทหารเรือในช่วงสมัยก่อน เปลี่ยน
นี่แหละทุกคนสิ่งที่อยากจะมาแชร์ก็ที่พ่อพูด
vision and สร้างครับทั้งหมดก็
เรื่องนี้เนี่ยเรื่องโปรตีนสำหรับฉีด
เมื่อกี้เป็นภาพที่เมื่อกี้เห็นภาพ อยู่ Navy Yard
ผลไม้ใช่ไหมเพื่อยืดอายุ
ข้างในก็
แล้ว
บริษัทเจ๋งๆหลังจากที่ดูเรื่องเกี่ยวกับ
พ่อก็พูดว่าแบบอย่างที่เมืองไทยอย่างเงี้ยพวกอาหารในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าจะเป็นผลไม้สด
science ครับที่นิวยอร์กเรื่อง Creative ที่นิวยอร์กไปเยอะ แล้วก็มาเป็นเรื่องเครียดแบบ
ยังไงพอ
การเมืองที่ฮาร์วาร์ดบ้าง
หมดอายุแล้วถึงวันหมดอายุอ่ะ
ทีนี้เราก็มา
เขาทำยังไงเขาเอาไปทิ้งเหรอคะหรือว่ายังไงแอดอยากจะถามจังเลยว่า
ทางฝั่งของ การสร้างบ้านฝั่งของที่บ้างแล้วก็เดี๋ยวจะไปจบที่บริษัท
เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยเนี่ย
อีกอันหนึ่งนูฟาเลม
ที่ทำงานในห้างอย่างเงี้ย
นูฟาเลมนี่เป็นบริษัทที่
อยู่แผนกอย่างเงี้ย
ทำโมเลกุล
ถ้าเกิดมันแบบไปเช็คแล้วอ้าวหมดอายุลด 50% พอ 50% แล้วไม่มีคนซื้อเอาไปทิ้งเลยหรือเอาไปไหนคะ
นะครับ synthetic โมเลกุลขึ้นมา เพื่อที่จะไว้สู้กับโปรตีนที่ mutate หรือว่ากลายพันธุ์หรือว่าปรับตัวจาก
อยากรู้นะคะเดี๋ยวแอดจะมาแชร์นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าแม้กระทั่งที่เยอรมันนะคะ
โรคมะเร็งเราก็เลยเอา โมเลกุลนี้ไปแข่งกับคู่แข่งนะครับแต่
เขาจะมีมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานที่สวิตเซอร์แลนด์ชื่อว่าSchweizer
อันที่ไม่ได้เป็นสังเคราะห์ก็อาจจะเป็นโมเลกุลที่มาจาก
Tafel นะคะ Tafel ก็หมายถึงโต๊ะอะค่ะโต๊ะนะคะเป็นมูลนิธิหรือหน่วยงานนะคะที่ เขาจะ รวบรวมนะคะผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะคะไม่จะเป็นผักสดผลไม้หรืออาหารเป็นแซนด์วิชเป็นขนมปังนะคะที่ ตามมินิมาร์ทนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็จะเป็นมีมินิมาร์ทใหญ่ๆนะคะยกตัวอย่างก็คือมิโกรกับโคฟอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสินค้าอาหารนะคะหมดอายุเนี่ย มันยังไม่หมดอายุนะทุกคนถึงวันเนี้ยปั๊บ เดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วเขาก็จะลด 50% แล้วถ้า 50% เนี้ยเขาขายไม่ได้นะคะ เขาก็จะนำไปส่งยัง Schweizer Tafel เนี้ยมูลนิธิเนี้ยจะมีตาม เมืองใหญ่ๆนะคะในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีทุกที่เลยทุกคน ไม่ใช่เฉพาะในตัวจังหวัดนะคะตามหน่วยตามอำเภอที่มีประชากรเยอะๆก็จะมีหน่วยงานนี้อยู่นะคะที่ชื่อว่า Schweizer Tafel เนี่ยก็จะเป็นเหมือน มินิมาร์ทนะคะ ไม่ใหญ่มากหรือจะใหญ่ก็แล้วแต่ตามจำนวนประชาชนซึ่งอาหารต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่กำลังจะหมดอายุแต่ยังไม่หมดนะคะกำลังจะหมดอายุเนี่ยเขาห้างร้านต่างๆมินิมาร์ทต่างๆก็จะ เก็บมารวมกันแล้วก็ส่งไปยัง Schweizer Tafel เนี่ยเพื่อให้ เอาไปแจกจ่ายคนจนคือเขาไม่ได้เอาออกไปแจกจ่ายนะทุกคนแต่เป็นสถานที่ที่คนจน คนไม่มีเงิน เข้ามาใช้บริการบางอย่างให้ฟรีบางอย่างก็คือแบบราคาถูกมากอาหารบางอย่างก็คือแบบ ถูกๆไปเลยอ่ะอันนี้แอดจะไม่ลง detail นะคะ คือมันจะไปแบบนี้ ซึ่งคนที่จะเข้าไปซื้อ ของในหรือว่าไปใช้บริการที่Schweizertafel เนี้ยได้ ก็จะต้องเป็นคนที่ จะต้องถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือต้องมีบัตรคนจนน่ะ ทุกคน ต้องมีบัตรคนจนอย่างแอดอย่างเงี้ยไปใช้บริการไม่ได้เข้าไปซื้อของไม่ได้ ต้องมีบัตรคนจนต้อง register ชื่อ ในหน่วยงาน โซเชียลของสวิตเซอร์แลนด์น่ะ คือขอความช่วยเหลือ จากหน่วยงานโซเชียลอย่างเงี้ย หรือบ้านเราเรียกง่ายๆ คือต้องถือบัตรคนจนถึงจะสามารถเข้าไปใช้บริการได้ไปซื้อของได้ไปอะไร หรือ คนเขาเรียกอะไรพวกอพยพอย่างเงี้ยอย่างคนที่อพยพเข้ามาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ภาครัฐก็จะมีบ้านนะคะ มีบ้านพักให้เป็นบ้านพักอพยพเนี่ย แล้วเขาก็จะมีบัตรคนจนบัตรคนอพยพเนี้ยเขาจะสามารถไปใช้บริการใน Schweizertafel ได้เหมือนแอดขึ้นแบบ นี่แหละทุกคนขึ้นรูปให้ดูอย่างเงี้ย นี่คือการกำจัด อาหารใกล้หมดอายุ ผักผลไม้ใกล้หมดอายุของชาวสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าฝั่งเยอรมันก็มีฮะแอดอยากรู้จังเลยว่าทุกคนที่เมืองไทยเนี่ยมีแบบนี้ไหมคะ อาหารในห้างเมืองไทยอย่างเงี้ยพอหมดอายุแล้วยังไงทิ้งเลย ให้พนักงานเอาไปทาน หรือว่าส่งไปตามหน่วยงานต่างๆในเมืองไทย ในสลัมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะอยากรู้จังเลยว่า ประเทศไทยมีระบบการช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ไหม อย่างประชาชนที่ถือบัตรคนจนอย่างเงี้ย อย่างสมมุติว่าโลตัสใช่ไหมห้างโลตัสในเมืองไทยทุกคนก็เห็นห้างโลตัสแต่ มีแทบจะทุกอำเภอถูกปะแล้วโลตัสก็จะมีผักสดอาหารสด ถ้าหมดอายุแล้ว เขาเอาไปไหนเขาเอาไปทิ้ง เอาไปขายให้ ฟาร์มหมู เอาไปปั่นทำอาหารให้หมู หรือว่ายังไง อันนี้แอดไม่มีความรู้นะเลยอยากรู้ว่าที่เมืองไทยเขาทำกันยังไง ทุกคนมาแชร์ความรู้กันหน่อยสิว่ามีระบบช่วยเหลือเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์ไหม ซึ่งแอดว่าถ้าเมืองไทยนะคะ อย่างห้างโลตัสในอำเภอเนี้ย มีอาหารเหลือ มีผักเหลือใกล้หมดอายุแล้ว ส่งไปตามหน่วยงานเพื่อให้คนที่ถือบัตรคนจนเข้ามาซื้อในราคาถูก มันก็น่าจะดีกว่าทิ้งไปนะ โอเคทุกคนแอดอยากจะแชร์ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่มีความรู้หรือว่าทำงานในห้าง เห็นว่าผักผลไม้อาหารสดที่มันจะหมดอายุแล้ว ห้างเมืองไทยเขามีวิธีกำจัดยังไง ทิ้งไปเลย หรือว่ายังไงมาแชร์กันหน่อยนะคะทุกคน โอเค ตามติดชีวิตพ่อส้มแค่นี้นะคะ ช่วงนี้แอดไม่มีเวลา พรุ่งนี้แอดก็จะเดินทางไปขึ้นเขานะคะ ไปเที่ยวแต่ว่าแอดจะนั่งรถไฟไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนขึ้นรถไฟนะจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบวิวรถไฟสวิตเซอร์แลนด์มันสวยขนาดไหนก็เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าแอดจะไปกับคุณป้านะคะ โอเค ตามติดชีวิตพ่อส้มแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากที่คลิปวันก่อนก็แซวพ่อไปแล้วเนาะว่าพ่อส่งดอกไม้ให้เพื่อนนะจ๊ะ